สวัสดีครับผม ผมแต้มนะครับผมวันนี้ผมมาพูดเรื่องเม้าส์ Razer นะครับผมรุ่น Basilisk HyperSpeed นะครับผมโดยเป็นเม้าส์ที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันเนาะ โดยเป็นเม้าส์ของของแบรนด์ที่ชื่อว่า Razer นั่นแหละที่เป็นลักษณะงูเขียวสีดำใช่ไหมแล้วก็รุ่นนี้คือรุ่น Basilisk BASILISK เนี่ยก็คือเป็นจริงเป็นชื่องู งูในตำนานเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เขาเอามาเป็นชื่อซีรีส์นี้ก็เป็น BASILISK จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับผม ก็ ตอนนั้นคือหาเม้าส์อันใหญ่ๆเพราะผมเป็นคนมือใหญ่แล้วผมเวลาผมจับเนี่ย ผมจับแบบทั้งอัน ใช่ไหมก็เลยต้องการ เม้าส์ที่ใหญ่หน่อยผมสูงประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็เม้าส์ขนาดใหญ่ไร้สายแล้วก็อยากได้เป็นสีดำอยากได้โทนดำๆเรียบๆนะครับผมเพราะว่า จริงแล้วผมเอาไว้ใช้งานทำงานออฟฟิศนี่แหละแต่ทำที่ work from home แล้วก็อยากได้ feeling แบบเหมือนเล่นเกมด้วยนะครับผม ก็เลยไป search แล้วก็เจอตัวนี้มาแล้วก็ซื้อมานะครับในราคา ตอนซื้อพันกว่าบาทนะครับผมตอนลดราคา แล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นสีดำนะครับผมแล้วมีปลายแหลมๆหน่อย นะครับผมแล้วก็มีผิว ด้านๆแล้วก็ตรงที่ grip ตรงที่จับเนี่ยก็จะเป็นสักๆนะครับผมก็ คือทำการบ้านมาก็รู้สึกว่าเออรุ่นเนี้ยมันใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ แล้วก็พอสัมผัสแล้วก็โอเคก็ใช้งานได้พอดีมืออยู่มันก็อันใหญ่พอดีมือผมนะครับผมเสียงก็เป็นอย่างนี้ ส่วนน้ำหนักก็ ไม่หนักมากนะผมว่าโอเคสบายถือว่าเบาสำหรับผม นะครับผมข้างในเนี่ย ตัวเม้าส์เองเนี่ยมันต้องใส่ถ่านนะครับผมแล้วข้างในเนี่ยก็จะมีตัวปุ่มเขาเรียกว่าเครื่อง ยู เอส บี เหมือน ปล่อยสัญญาณ ยู เอส บี เนี่ย เสียบไปกับ แล็ปท็อปนะครับผมแล้วก็เลือกข้างล่างเนี่ยมันจะเลือกได้ระบบเป็น สองจุดสี่ เฮิร์ตซ์ หรือว่าเป็นบลูทูธนะครับผม ผมใช้ สองจุดสี่ เฮิร์ตซ์ มาตลอดก็ลื่นดีนะครับผมไม่แน่ใจว่าต่างกันยังไงแต่ว่า คิดว่าน่าจะต่างกันไม่มากเพราะว่ามันเคลมไปว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ตอบสนองดีที่สุดนะครับผม ส่วนนี้ก็แกะมาจากตัวประกบหลังนะครับผมง่ายๆมันก็ติดง่ายดีนะ แล้วก็เป็นแม่เหล็กด้วยทำให้ ทำให้มันเขาเรียกว่าไงอะไม่หายนะครับผมก็จะมีปุ่ม ถ้าเราเราเราจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่โหมดอะไรอยู่จริงๆถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะมีไฟกระพริบนะครับผมบลูทูธจะเป็นสีฟ้า แล้วก็สีเขียวจะเป็นตัวของ สองจุดสี่ เฮิร์ตซ์ แล้วก็เป็นสีประจำตระกูลแบรนด์นี้ด้วยคือสีดำเขียว นะครับผมก็ผมก็ใช้แล้วก็ ก็ดีครับตอบสนองดีมาก นะครับผมปรับ speed ได้ นะครับผม ก็แล้วแต่คนชอบเนาะปรับ speed เอา สำหรับคำแนะนำผู้ที่ต้องการจะซื้อนะก็คือถ้ามีงบเนี่ยประมาณเนี้ย ผมเปิดในช็อปล่าสุด หนึ่งพันสามร้อย นะครับผมวันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ก็ดูว่า มันจะลดราคาอีกไหมหรือว่ามี budget เท่านี้ผมว่าซื้อนี้ก็ก็โอเคอยู่นะเพราะว่า gaming อันดีๆที่มันไซส์ลักษณะเนี้ยที่ผมเจอมันจะ สามพัน จะโดดข้ามไปแล้วแต่ผมถ้าใครมีงบอยู่เนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย พันหนึ่ง ก็ ลองนำไปใช้ดูแล้วกันนะครับผม นั่นแหละครับ ก็คือการรีวิวของตัว Razer ตัวนี้ ขอบคุณครับ